สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาสวัสดีปีใหม่กับนกเล็กโกลเด้นโดมนะคะ
สวัสดีปีใหม่
เรารู้จักกันมาตั้งนานเนาะ
อุ้ยนานมาก20 ปี
เออ
20 กว่าปีได้ตั้งแต่
ตั้งแต่นกเล็กมาใหม่ๆ
ใช่ตอนนั้นพี่ดีก็เพิ่งมาจากทิฟฟานี่แล้วมาพร้อมกับบาทสีเงินกับร้องเพลงจีจี้
อ่า ใช่
ยืนหัวน้ำพุ จำได้เลยว่าตอนนั้นเราเป็นเด็กน้อยไง
<laughs> เออ
เราเป็นเด็กน้อยแล้วก็ดูอุ้ยเจ๊คนนี้ทำไมเชิดจังวะแบบนางดูเหวี่ยง
<laughs> เหวี่ยงเลยเนาะวีนมากเลยอ่ะ
เจ๊ดูเหวี่ยง เจ๊ดูขี้เหวี่ยงขี้วีนมาแล้วพอแก่ตัวไปก็มาเป็นอย่างนี้แล้วก็
เออ เออก็เป็นนี้เป็นบ้าไปแล้วเนาะ
เป็นบ้าเป็นสนุกสนานไม่แต่เหวี่ยงอย่างนั้นไม่ได้นะ
เออ มันไม่ได้แล้วไง
หลายคนเหวี่ยงเหวี่ยงจนแก่มุกเวลาตายไม่มีใครไปเผา
อ่ะใช่ไงกระเทยตาย
กระเทยเผาแต่บางคนกระเทยตายกระเทยไม่ไปเผาเพราะว่าเหวี่ยงเกิน
โอเค มันก็มีใช่ไหมอ่ะวันนี้มี ของขวัญปีใหม่มาให้นกเล็กเป็นน้ำบาล์มน้ำหอมเทอร่าพาเฟ
อะไรอ่ะ อ๋อมันใช้ตาม
่ perfume balm ถูก
จุดชีพจรตามหลังหูตามตรงเนี้ย
ใช่ อันนี้คือใช่เออ
ใช้ก่อนอันนี้นะอันนี้บอกเลยว่าเคยใช้
เออ
แล้วก็ใช้อยู่เพราะว่าใช้เสร็จปุ๊บแล้วเราฉีดน้ำหอมที่เราใช้อยู่ทับลงไป
เออ
ตัวปาล์มเนี่ยมันเป็น oil มันจะทำให้น้ำหอมที่เราฉีดลงไปยึดติดนานกว่าปกติ
เออเออ เฮ้ยความรู้ใหม่ใช่ไหม
ใช่ สมัยก่อนเขาให้ใช้วัสลีนวัสลีนเนี่ยทาตามจุดชีพจรแล้วพ่นน้ำหอม
เออ อืม
น้ำหอมจะติดทนนานแต่กรณีนี้เราทาตัวนี้เข้าไปก่อนแล้วพ่นน้ำหอมที่เราฉีด
เออ เออ
กลิ่นใกล้เคียงกันฉีดปุ๊บมันจะ
มัน
ความ
นี่จะฟุ้งกว่าเดิม
มันจะทนกว่าเดิม มันจะแล้วพกง่ายเพราะว่าเราพกในกระเป๋าปุ๊บเราออกมาถึงปุ๊บเราก็ถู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 
เออ เออใช่ใช่
พี่ดีถามหน่อย
เออ
มาทำงานถึงต้องใช้แบรนด์ทุกตัวหนูเป็นคนมีน้ำหอมแบรนด์เยอะแต่มันไม่จำเป็นต้องเอามาใช้ฉีดทุกวัน
เออ ใช่เออ
เข้าใจป่ะ
เอออ่ะอันนี้ฉันเล็งเห็นแล้วว่าหล่อนก็คือ
อันนี้ขมไหม
ไม่ขมไม่ขมไม่ใช่ขม
เพราะว่าอะไรบ้าง
ฮะ
เวลาเราทาซอกคอแบบเกิดเม้มเกิดงับ
เออเออ เออ อ่ะไม่ขม
เกิดเราทาซอกคอปุ๊บแล้วมีใครมาเม้นมางับมันขม
เออ ใส่ซอกคอ
มันขม
เออ
เข้าใจปะไอสเปรย์ฉีดต่างๆหอมๆเนี่ยบางครั้งงับเข้าไปแล้วแบบฉีดอะไรมาทำไมขมแล้วทำไมผู้ชายถึงรู้ว่าขม
เออ เออ
จบไม่ต้องพูดเยอะ
อ่ะอันนี้เป็นเซ็ต พวกของผู้ชายเซ็ตแมนฉันเล็งแล้วว่าหล่อนแต่งหญิงเพื่อหน้าที่การงานแต่เบื้องหลังก็คือเป็นพี่หมี
อ๋อโอเค ใช่ไม่ น้ำหอมใช้น้ำหอมผู้ชายหมด
โอเคนี่นะคะ
ใช้น้ำหอมผู้ชาย
มีกลิ่นคาสโนวาแล้วก็เจนเทิลโฮม
เจนเทนโฮม
ใช่หล่อนเหมาะกับคาสโนวาเพราะหล่อนเป็นคนที่ซุกซน
อ๋อแบบ คาสโนวา
มีความสุขมากสุขภาพแข็งแรงขอบ่คุณมากที่เปิดโอกาสให้เจ๊มาทำงานด้วยขอบคุณมากเลยนะคะนกเล็ก
ใช สวัสดี ได้ เราเปิดโอกาสให้คนที่พร้อมเสมอ
เออ
คนที่พร้อมทำงานคนที่พร้อมจะตั้งใจทำงานรักการทำงานเราเปิดโอกาสให้เสมอ
เออ
แต่ถ้ามาทำแล้วก็ทำไปเรื่อยไปเปื่อยไม่ได้เดี๋ยวนี้โดมมันไม่ได้เหมือนแต่ก่อน
ใช่
เราปรับมาตรฐานขึ้นมาเพราะว่ามันต้องสู้กับโลกที่มันหมุนไปเรื่อยๆเราจะมาแบบเหมือนเดิมไม่ได้เพราะว่าตลาดเอยอะไรเอยมันก็เปลี่ยนไปเยอะ
เออ ใช่ target มันก็เปลี่ยนไปเนาะเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็ลงไปถ่ายรูปด้วย
เดี๋ยวนี้ ไม่ถ้าเกิดว่า ทำอะไรพลาดไปอ่ะโลกโซเชียลมันเร็ว
เออใช่
คนมันเห็นเราสื่อมันเร็วเราทำอะไรผิดทำอะไรพลาดนิดหนึ่งอ่ะเราแก้ตัวไม่ได้
เออ
ทำดี100 ครั้ง
เดี๋ยวแม่ต้องออกเพลงแล้วแป๊บหนึ่งจบให้แม่ก่อน
พลาดครั้งเดียวกัน พลาดครั้งเดียว พลาดครั้งเดียวน่ะกลายเป็นคนชั่วเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นสำหรับปีใหม่ปีนี้นะคะสำหรับแฟนคลับพี่
เออ
DiDi DiDo ทุกคน
อ่า
อวยพรให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมมาตรปรารถนาทุกประการนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรง
เออ ขอบคุณค่ะ
ติดตามแล้วก็กดใจกดไลค์ให้กับพี่ดีเยอะนะ
แล้วอย่าลืมตรงนี้ถ้าใครอยากได้ทำยังไงคะ
ก็กดในตะกร้าสิ
อุ้ยเลิศเป๊ะ
จะให้ใครมาซื้อให้
เออ
มีเงินก็ซื้อเองรักตัวเองให้มากๆเอะอาจจะให้คนอื่นซื้อให้เป็นบ้าเหรอ
เทอร่าพาเฟ่ Perfume Balm ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ